ธุรกิจไซส์จิ๋วก็โตเป็นพี่เบิ้มได้ด้วยสี่ guideline แจ่มๆ ตอบโจทย์สำหรับผู้ประกอบการแบบมือโปร ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี อี ซี แคปิตอล ดอท คอม guideline ที่ หนึ่ง เริ่มต้นธุรกิจมือใหม่ต้องรู้ ถ้าอยากเริ่มต้นธุรกิจต้องรู้ว่าเริ่มจากอะไรก่อน เรื่องที่ต้องระวัง จุดซื้อจุดขายขายอะไรดี แพลนอนาคต guideline ที่ สอง ทำธุรกิจไปสักระยะต้องใส่ปุ๋ยเร่งโตทำธุรกิจมาสักพัก รู้สึกว่าธุรกิจเริ่มโตไม่ทันใจ แบบนี้ต้องอัปเกรด ใส่ปุ๋ยพิเศษเช่นการศึกษาหาความรู้พัฒนาธุรกิจ guideline ที่ สาม ธุรกิจมั่นคงได้ถ้าดูแลหัวใจให้แข็งแรงอยากให้ธุรกิจโตอย่างแข็งแกร่งสำคัญต้องดูแลหัวใจ เช่นคน เทคนิคการเงินการตลาด guideline พิเศษไอเดียแจ่มๆไม่ตกเทรนด์ต้องมีการคอยอัปเดตอยู่ตลอด เผื่อไม่ให้ตกเทรนด์เช่นหาช่องทางการตลาดใหม่ ศึกษาเทรนด์ที่อยู่ปัจจุบัน ธุรกรรมการเงินจบในที่เดียว พร้อมเคียงข้างทุกโอกาส ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี อี ซี แคปิตอล ดอท คอม